ครับ วันนี้เราอยู่กับจอ MAXHUB ครับ ขนาด 65 นิ้วนะครับ มีทดลองหน้าร้านนะครับ เครื่องมือมีแบบนี้เลยครับ MAXHUB เป็นแบรนด์ที่ขายทั่วโลกนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่ามันจะ add page ได้กี่เพจ ตอนนี้ผม add ไป 331 หน้าแล้วครับ จอสัมผัสนะครับ กระจก อย่างดีครับ สัมผัสพร้อมกันได้ 20 จุดครับ add ได้กี่หน้าครับ มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน ครั้งแรกของการ add ครับ ผมไปดู Data Sheet มันไม่มีบอกว่า add ได้กี่หน้า โอ้โห เอ้ย ใครจะแพ้เกิน ครับ โอนเลยครับพี่ โอ้โห ใครจะมาตั้งใจ add เกินนี้ครับ เอา
เป็นพันวะ999วะ
เอาเดาดูเอาพี่คิดว่ามันไหม 99 แล้ว
น่าจะ999เพราะว่าดูจากตัวเลขมันน่าจะสุดแค่เลข3หลัก
ขยันเนาะ ขยันเนาะ ว่างมากเลย เรา อาจจะเป็นเหมือนที่โลว่าหรือเปล่าวะ
เพราะว่ามัน ตัวเลขไม่น่าจะถึงหลักสี่หลัก
เฮ้ยเผื่อมันขยายอ่ะ
ไม่น่านะ
ทุบอย่างกระค้อนเลย
ถ้าเกิน999ไปก็พอเหอะ โอ้โห
1,000 เกินว่ะ
แสดงว่าไม่มี limit วะ
ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยใครจะไป add เป็นพันน่ะ ยังไม่สุดครับ
โอ้ ไม่มี limit วะ
เกินนะครับ แล้วก็เขียนได้เลย
โอ้ ไม่มี limit ไม่มี limit โอ้ตาย
ลบแบบนี้ครับ โอเค ไม่มีลิมิต ชีวิตเกินร้อย ชีวิตเกินพัน โอเคครับ ตอนนี้
โอ้
ขึ้นไปพันกว่าแล้วครับยังไม่มีลิมิตนะครับ
ว่าเออนึกว่ามันจะปิดแล้วแม่งขยาย
ก็เขียนได้ปกติ แล้วก็ลบ ทำแบบนี้ลบนะครับ
ขยายช่องอีก
โอเคครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้